สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่บินไปกับอาจารย์วศิน อี พี ที่หนึ่ง นะครับ อี พี นี้เราก็มาเจอกัน ในเมืองก่อน ก่อนที่เราจะออกเดินทางไปยัง จุดหมายนะครับ สู่ความรู้ อันกว้างไกลนะครับของ เราเหล่ามนุษยชาตินะครับ โดยเฉพาะจะเน้นไปที่คนไทยนะครับ เพื่อที่ว่าเราจะได้มีการ เรียนรู้เข้าใจในเทคโนโลยีต่างๆ ที่ทันสมัยไม่ว่าจะเป็น เอ ไอ Blockchain นะครับ รวมไปถึงเรื่องของการเงินในสมัยใหม่ Cryptocurrency Bitcoin การเขียนโปรแกรมหากจำเป็นนะครับ ผมก็จะนำมาสอนใน รายการบินไปกับอาจารย์วศินด้วยนะครับ สำหรับวันแรกนะครับ ผมก็จะมาคุยเกี่ยวกับเรื่องของ แนวคิดของคนยุค ปัจจุบันนะครับ ปีนี้ก็คือปี สองพันยี่สิบห้า นะครับ หรือถ้าเป็นพศก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ความคิดของคนในยุคนี้ก็คือเน้นที่จะรวยเร็วๆนะครับ ทำงานสบายๆ แต่ว่าต้องการมีรายได้มากเป็น สิบ เท่าของคนทั่วไป อย่างเช่นถ้าคนทั่วไปมีเงินเดือน สามหมื่น เขาก็อยากจะมีเงินเดือนสัก สามแสน ต่อเดือนนะครับ เพื่อที่ว่าจะได้มีชีวิตที่ดีนะครับ ซึ่ง keyword ตรงเนี้ยก็คือเรื่องของ สิบ เอ็กซ์ นะครับ เป็นตัวคูณนะครับ x ก็คือเป็นตัวคูณ สิบ เอ็กซ์ ก็คือ เป็น สิบ เท่าของ สิ่งที่คนทั่วไปทำได้นะครับ เพราะฉะนั้น การที่เราจะมีเงิน สิบ เท่าเนี่ย เราก็จะต้องมีความรู้ความสามารถเหนือกว่าคนทั่วๆไปนะครับ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าคนทั่วๆไปทำงาน ด้วยตัวเขาเอง แต่ว่าคนที่ต้องการมี รายได้เป็น สิบ เท่า ก็จะต้องมีความสามารถทางด้าน เอ ไอ ไม่ใช่ เอ ไอ ปกติด้วยนะครับ จะต้องเป็น ความรู้ที่ลงไปในลึกซึ้ง สามารถ แก้ไข fine tuning เอ ไอ สำหรับเฉพาะงานได้ ตรงนั้นก็จะทำให้เขามี มูลค่านะครับ สูงขึ้นนะครับ ทีนี้ในแง่ของ การที่เราจะมี เงินเยอะๆเนี่ยนะครับ ก็คือจะต้องเก็บออมด้วย เราก็จะต้องรู้จักเรื่องของ ดอกเบี้ยนะครับ รู้จักเรื่องของ ผลกำไรตอบแทน ไม่ว่าจะเป็นเงินปันผลจากหุ้น หรือว่าการทำกำไร ไม่ว่าจะเป็นการเทรดหุ้น หรือว่าการซื้อทองคำนะครับ มาทำกำไรต่างๆ รวมไปถึงเรื่องของ Cryptocurrency นะครับ แล้วก็เรื่องของ Bitcoin หรือว่าถ้าเรามีความรู้ความสามารถในการเขียนโปรแกรมนะครับทำแอปพลิเคชันทำเว็บไซต์ ตรงนี้ก็จะสามารถทำให้เรา มีไอเดียในการ หาเงินได้ มากมายยิ่งขึ้นกว่าคนทั่วๆไปที่ใช้ตัวเองเป็นแค่แรงงาน หรือว่าใช้ตัวเองเป็นแค่มันสมองในการทำงานให้คนอื่น ซึ่งถ้าเรามีความรู้ที่หลากหลายเนี่ยนะครับ สิ่งที่ เราจะต้องคิดก็คือเรื่องของ การทำสิ่งที่มันยัง ไม่มีนะครับ ให้มันมีเกิดขึ้นมา โดยที่สิ่งที่มันไม่มีเนี่ย มันก็จะต้องตอบโจทย์นะครับไลฟ์สไตล์ในอนาคตของ มนุษย์ในยุคอนาคต ยกตัวอย่างเช่นอีลอน มัสก์เนี่ยเขาก็กำลังจะทำเรื่องของ robotaxi นะครับแท็กซี่หนึ่งล้านคันที่ขับเคลื่อนได้ด้วยตัวเอง ตรงเนี้ย ก็จะมาแข่งขันกับทางพวก Uber นะครับ แล้วก็ จะมี แนวคิดในเรื่องของการขายหุ่นยนต์นะครับ ที่เป็นเหมือนหุ่นยนต์ทำงานบ้านอำนวยความสะดวกช่วยหิ้วของเวลาเราไปเดินช้อปปิ้งต่างๆ อย่างเงี้ยนะครับ มันก็จะเป็น ในส่วนของการจินตนาการ สู่ ไอเดียอะไรใหม่ ๆ นะครับ ซึ่งตรงนี้ก็คือเป็นไอเดียที่เรียกว่า ไอเดียเปลี่ยนโลกนะครับ คนที่ประสบความสำเร็จมาก ๆ นะครับ อย่างเช่นอีลอน มัสก์ หรือว่ามาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ยเขาก็จะมีแนวคิด ต่างๆที่ล้ำยุคไปนะครับ อย่างถ้าเป็น Facebook ของมาร์ค ซักเกอร์เบิร์กเนี่ย ที่เขาเปลี่ยนชื่อบริษัทเป็น Meta เนี่ยเขาก็มองไปเรื่องของยุคของ Metaverse นะครับเขาก็จะขายพวกแว่น Virtual Reality นะครับ แล้วก็ อะไรก็ตามจะเป็นเรื่องของโลก เสมือนจริงนะครับ เขาสามารถทำเงินได้จากการขายทั้ง ฮาร์ดแวร์นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ตัว Meta Quest ที่เป็นแว่น วี อาร์ ของเขาเองนะครับ แล้วมันไม่ได้เป็นแค่ วี อาร์ มันเป็น เอ อาร์ ด้วยก็คือเป็น Augmented Reality นะครับ ก็คือเป็น ความจริงเสริมนะครับ เราสามารถ มองเห็น ธรรมชาติปกติ แต่เราจะมีเสริม ขึ้นมา อย่างเช่นมีคำอธิบาย ว่าตรงนี้คือตึกอะไรนะครับ มีเรื่องของ กราฟิกต่างๆ สามารถผสมผสานเข้ามาในโลก ความเป็นจริง การบอกทางการอะไรต่างๆ ก็สามารถอยู่ใน การทำงานของตัวแว่น วี อาร์ เอ อาร์ ตรงนี้ได้นะครับ ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ นักเทคโนโลยีเขาก็มองอนาคตไว้ว่า มนุษย์จะต้องการ ในสิ่งเหล่านี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้า เพื่อนๆนะครับ ผู้ฟัง มีไอเดียที่ ล้ำยุคเนี่ย ตรงเนี้ยก็สามารถ หารายได้ได้เป็น สิบ เอ็กซ์ หรือแม้กระทั่ง หนึ่งร้อย เอ็กซ์ หนึ่งพัน เอ็กซ์ นะครับ ใน คนที่ต้องการรวยมากๆ เขามองไปถึง หนึ่งพัน เท่านะครับ หนึ่งพัน เท่าก็คือ ถ้าเขาลง หนึ่งล้านบาท เขาก็ต้องการกลับมา หนึ่งพัน ล้านบาท ตรงนี้ก็คือจะกลายเป็น มหาเศรษฐีกันเลยทันทีนะครับ ถ้าเขาสามารถทำได้อย่างประสบ ความสำเร็จนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ความรู้ต่างๆที่จะนำเราไปสู่ การเป็นคนที่มีคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับ ในอนาคตก็ต้องเริ่มตั้งแต่ใน ปัจจุบันนะครับ ซึ่ง ผมเองก็จะเป็นเหมือนเป็นโค้ชหรือเป็นไกด์ นะครับ ให้ความรู้พวกเราให้พวกเราเห็น ถึง โอกาสนะครับ ในการทำกำไร หรือว่าในการลงทุนต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น ปัจจุบันหุ้นของ TISCO เนี่ยนะครับ ราคาหุ้นของ TISCO นะครับ TISCO T I S C O ไม่ใช่ Tesco Lotus นะครับ TISCO ก็เป็นธนาคารนะครับ ราคา หนึ่งร้อย บาท แต่ว่ามีการปันผล เจ็ดเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ย ก็ถือว่าปันผล ดีดีกว่าฝากเงินประจำนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนมีเงินในบัญชี หนึ่งล้านบาท เพื่อนก็จะได้เงินปันผลปีละประมาณ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ โดยที่ไม่ต้อง ทำงานนะครับ เพราะฉะนั้น ลองนึกดู ถ้าปัจจุบันเพื่อนมีเงินเดือน ห้าหมื่น บาท แล้วอยากจะเกษียณตอนอายุ หกสิบ นะครับ มีเงินอย่างน้อยๆเท่ากับเงินเดือนในปัจจุบันก็คือ ห้าหมื่น บาทใช้ทุกเดือนเนี่ย ก็อาจจะมองว่าอ่ะสะสมหุ้น TISCO นะครับ ให้ได้ผลตอบแทน เดือนละ ห้าหมื่น บาทไหมนะครับ ก็ลองคูณกลับไปนะครับ ก็ต้องการเงินเก็บสักประมาณ สิบ ล้านนะครับ ก็จะได้ปันผล ปีละ เจ็ดแสน แล้วนะครับ เจ็ดแสน เนี่ยหาร สิบสอง ก็เกิน ห้าหมื่น อีกนะครับ เพราะนั้นถ้าเพื่อนๆสามารถเก็บเงินสด หรือว่า ซื้อหุ้น TISCO ตรงเนี้ย นะครับ ในมูลค่า สิบ ล้านเนี่ย ก็จะมีเงินปันผลใช้สบายๆเลย ส่งต่อไปให้ลูกหลานได้ด้วยนะครับ ถ้ายิ่ง เป็น ยี่สิบ ล้านนะครับ ลูกหลานได้เงินปันผลปีละ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ หนึ่งจุดสี่ ล้านต่อปีอย่างเงี้ย ไม่ต้องทำงานอะไรได้เงิน เดือนหนึ่งเกินแสนนะครับ ชีวิตของลูกหลานของเพื่อนๆเนี่ยก็จะ สุขสบายมาก ไม่ต้องมองแค่ไม่ต้องมองถึงพันล้านหมื่นล้าน มีเงินแค่ยี่สิบล้าน ลูกหลานก็ สุขสบายจากเงินปันผลเดือนละแสนเดือนละแสนแล้วเขาก็สามารถไปทำงาน ได้แบบสบายใจ อาจจะไม่ต้องทำงานบริษัทก็ได้ เขาอาจจะทำงานเป็นของตัวเอง โดยที่มีเงินตรงเนี้ย มาหล่อเลี้ยงชีวิตประจำวันนะครับ แต่ตรงนี้ก็ต้องมีวินัย ถ้าเขาเอาเงินต้น ยี่สิบ ล้านไปใช้ลงทุนแล้วเกิด หมดขึ้นมาตรงนี้ ก็เสียหายเลยนะครับเพราะฉะนั้น การ เตรียมตัวเตรียมพร้อมไปสู่เป้าหมายรายได้ในฝันนะครับหรือว่าเงินเก็บเงินออมในฝันเนี่ย มันก็เป็นสิ่งที่จะต้องวางแผนตั้งแต่ ในปัจจุบันนะครับถ้าตอนนี้เป็นหนี้ก็ใช้หนี้แล้วก็ตั้งเป้า มีความฝันที่สูงสูงขึ้นมานะครับสมมุติมีหนี้อยู่ห้าล้าน ก็ตั้งเป้าว่าเดี๋ยวใช้หนี้หมดเราก็จะมีเงินเก็บให้ได้ก่อนเกษียณสัก สิบล้านอย่างน้อยๆนะครับเพื่อที่ว่าจะได้เงินปันผล ห้าถึงเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับมาใช้ยามเกษียณตรงนี้แทบไม่ต้องไปพึ่งเงินบำนาญอะไรด้วยซ้ำนะครับเพราะว่าการที่เรามีความรู้ทางการเงินเนี่ยก็เหมือนกับเราสร้างบำนาญให้กับ ตัวเองไปแล้วด้วยนะครับ อันนี้แค่ความรู้พื้นฐานของหุ้น หุ้นแค่ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ TISCO นะครับซึ่งตรงนี้ คนที่ถือเยอะมากในเมืองไทยก็คือคุณดิว นะครับคุณดิวนะครับที่เป็นเศรษฐีหมื่นล้านที่ดังๆในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวก็จะขึ้นรูปให้ดูเผื่อใคร นึกไม่ออกนะครับ ก็ คุณดิวเขาก็ถือหุ้น TISCO เนี่ยเป็นพันล้านบาทเลยนะครับลองนึกดูว่า ได้ปันผลเท่าไหร่ปีละเจ็ดสิบล้านนะ เจ็ดสิบล้านนี่ซื้อรถสปอร์ตได้ สบายๆเลยนะครับจะเห็นว่าคนมีเงินพันล้าน ถ้ารู้จักลงทุน ก็ไม่ต้องทำงานอะไรก็ได้ผลตอบแทน ถือว่ามหาศาลนะครับดีกว่าไปทำธุรกิจด้วยซ้ำการที่เราซื้อหุ้น ดร.นิเวศน์ท่านก็เคยบอกไว้ว่าการที่เราลงทุนในหุ้นก็เหมือนเรา จ้างนะครับมืออาชีพในการทำธุรกิจแทนเรานะครับโดยที่เราไม่ต้องไปทำเองแต่ว่าก็ต้องเลือกดีๆนะครับศึกษาในทางของ value นะครับ investor นะครับการลงทุนแบบเน้นคุณค่าต่างๆตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น safe zone นะครับสิ่งที่ผมเล่าตอนแรกอันนี้ก็คือ safe zone แต่ถ้าเพื่อนๆไม่อยากได้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ต่อปี อยากได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือสิบเท่าไปเลยต่อปี ลงเงิน หนึ่งหมื่น บาทอยากได้ หนึ่งแสน บาทนะครับ ตรงนี้มันก็จะมีเหรียญคริปโตที่ให้เป็นลุ้นได้ แต่บอกไว้ก่อนว่ามันก็คือ การพนันเพราะเราไม่รู้หรอกว่าเหรียญตัวไหนมันจะดีหรือมันจะไม่ดีคนที่รู้คือใคร คนที่รู้ก็คือคนที่เป็นคน สร้างเหรียญขึ้นมานะครับ แต่เราอย่าลืมว่าคนที่สร้างเหรียญขึ้นมาเนี่ย เขาอยากรวยใช่ไหมครับเขาเลยสร้างเหรียญขึ้นมาเพราะฉะนั้น ถ้าเราซื้อ เหรียญต่อจากเขาแล้วเขามี เป้าหมายที่ไกลเนี่ยเขาทำให้ตัวเขารวยได้ เราก็รวยติดตามเขาไปด้วย แต่ถ้าเขาเป็น คนขี้โกงนะครับ เราไปซื้อเหรียญเขา เหรียญราคาขึ้นแล้วเขาเทขายเหรียญของเขาหมด เหรียญก็ราคาตกลงอันเนี้ยก็คือ เกิดขึ้นกับเหรียญ Cryptocurrency มากกว่า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับทั่วโลก ทุกๆวินาทีมีเหรียญ สร้างขึ้นมาเป็นร้อยเป็นร้อยร้อยเหรียญ นะครับถ้าเพื่อนๆรู้จักเว็บ นะครับ ปั๊ม ดอท ฟัน อย่างเงี้ยปั๊ม ดอท ฟัน ของ เชนของ Solana นะครับมันก็จะ มีเหรียญคริปโตเหรียญ Memecoin ต่างๆเกิดขึ้นมา ตลอดเวลานะครับ ทีนี้คริปโต มันก็ต้องศึกษาให้ดีนะครับว่าจะเลือกตัวไหนนะครับอย่างตอนนี้ มีหลายเหรียญเลยที่ราคาต่ำลงมากๆถ้าเพื่อนๆ คิดว่า มันจะต้องกลับไปราคาเดิมได้ยกตัวอย่างเช่นอ่ะ Zil เหรียญ Zil แซด ไอ แอล นะครับ ซิลล่านะครับ ปัจจุบัน น้อยมากต่ำกว่าห้าสิบสตางค์อีกนะครับถ้าเพื่อนเคยจำราคาเดิมได้ สองสาม บาทอย่างเงี้ยมองว่า เดี๋ยวมันต้องขึ้นไปได้สักบาทหนึ่งไปอย่างน้อยๆอ่ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เพื่อนก็ซื้อไว้เลย ห้าพัน อ่ะแล้วลองดูเมื่อไหร่มันจะได้ หนึ่งบาท หนึ่งหมื่น ปุ๊บเพื่อนขายก็ได้กำไรละ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ส่วนใหญ่ถ้ามันขึ้นนะครับมันอาจจะขึ้นไปต่อตรงนี้เขาเรียกว่า เราขายหมูนะครับสมมุติบาทหนึ่งมันขึ้นไปบาทยี่สิบบาทห้าสิบเราขายไปตอนบาทหนึ่ง กำไรแล้วแต่เรารู้สึกว่าเฮ้ยขายหมูเว้ยนะครับ อันนี้คือคำศัพท์ของการ ซื้อขายนะครับ แต่ว่าถ้าเผื่อเรา ซื้อห้าสิบตังค์แล้วมันเกิดลงไป ยี่สิบตังค์นะครับอันนั้นคือติดดอยนะครับก็คือมันไม่เป็นไปตามที่เราคาดนะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องของ Cryptocurrency ตรงนี้มันก็จะมีความเสี่ยงที่สูง มากๆเลยนะครับ อีกวิธีหนึ่งก็คือเพื่อนๆอาจจะซื้อเหรียญ อ่า stable coin นะครับ ยู เอส ดี ที อะไรก็ได้ เอาไป ฝากไว้นะครับ stake ไว้ เราได้ดอกเบี้ยก็ขึ้นอยู่กับแพลตฟอร์มที่ไป stake ไว้ว่าเขาให้ดอกเบี้ยกี่เปอร์เซ็นต์ สามเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วแต่นะครับ แล้วแต่ แพลตฟอร์มต่างๆนะครับ เราก็จะมีเรื่องของ Bitcoin Bitcoin มัน new high มาแล้วนะครับ ตอนนี้มันก็ลงมาต่ำกว่าสามล้านอยู่เยอะพอสมควร ถ้าเพื่อนๆเชื่อว่าเดี๋ยวมันจะขึ้นไปสามล้าน นะครับ สมมุติตอนนี้มันสองล้านแปดเพื่อนๆก็ซื้อไว้สองพันแปด แล้วพอมันขึ้นไปสามล้านก็เป็นสามพันเพื่อนๆขายก็ได้กำไรร้อยกว่าบาทแล้วนะครับ ถ้าลงทุนสองหมื่นก็ได้กำไรพันกว่าบาทถ้าลงทุน สองแสนกว่าบาทก็ได้กำไรหมื่นกว่าบาทมันก็จะเป็นแกลบตรงเนี้ยไม่จำเป็นว่าต้องซื้อทีละหนึ่ง bitcoin นะครับ เราก็ทำกำไรในส่วนช่องว่างตรงเนี้ยนะครับ แต่ มันก็มีโอกาสลงถ้ามันลงก็คือ ติดดอยนะครับ แล้วเวลามันลงบางทีมันลงนานเป็นปีๆนะครับเหมือนกับกบต้มเลย ลงไปคิดว่ามันจะราคาขึ้น แต่ว่ามันลงไปเรื่อยๆแล้วก็เหมือนกับเราโดนต้มจนเปื่อยจนสุก ถ้าเผื่อใครเอาเงิน ที่กู้มาลงเนี่ยตรงนี้จะเกิดปัญหานะครับแต่ถ้าใครที่เอาเงินเย็นนะครับ มาลงแล้วรอรอไปก่อนยังไงอีกสี่ปีมันขึ้นเกินสามล้านแน่นอนนะครับ ถ้าเผื่อ bitcoin ไม่ล่มสลายนะครับอันนี้ต้องย้ำว่าถ้ามัน ไม่ล่มสลายหรือมีใครไปเจตนาทำลายมัน นะครับตามแนวโน้มที่มันเคยเป็นสี่ปีที่มีการ halving สักครั้งหนึ่งเนี่ย มันจะทำ new high อีก แน่ๆนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆมองว่า ซื้อไว้ยังไงอีกสี่ปีมัน new high ก็ลองคูณส่วนต่างดูสมมุติคิดว่า new high รอบหน้าจะสี่ล้านห้าล้านก็ลองลบราคาปัจจุบันหารด้วยเวลาสี่ปีดูว่า มันได้กำไรเฉลี่ย <coughs> ปีละกี่เปอร์เซ็นต์นะครับ ตรงนี้ก็จะต้องคำนวณหรืออาจจะใช้โปรแกรม Excel ก็ได้คำนวณง่ายๆนะครับ ซึ่งก็ทำให้เราสามารถวางแผนทางการเงินได้นะครับ ส่วนใหญ่ เวลาคนอื่นกลัวนะครับเราจะต้องกล้าเพราะว่าตอนที่คนอื่นกลัวเนี่ยราคามันตกลงไปเยอะนะครับแต่ มันก็มีโอกาสที่มันจะลงไปต่อนะครับลงไปจนสุดเลยแล้วก็ซึมนานเลยนะครับ เป็นตลาดหมีเหมือน ก่อนหน้านี้ก่อนที่มันจะนิวไฮเนี่ยมันซึมยาว นะครับสองล้าน ซึมยาวนานเลยกว่าอยู่ๆมันจะพุ่งไปสามล้านสามล้านห้า นะครับ แล้วมันก็เคยตกลงไปถึงเจ็ดแสนก็มี ถ้าใครซื้อตอนนั้น นะครับเจ็ดแปดแสนแล้วมันนิวไฮขึ้นมาสามล้านห้านะครับเจ็ดห้าสามสิบห้าห้าเท่า ห้า เอ็กซ์ นะครับ ในระยะเวลาแค่ปีเดียวด้วยซ้ำจากที่มัน ลงไปต่ำสุดๆจนมันถึง halving แล้วก็พุ่งขึ้นไป new high นะครับ ห้าเท่าตรงนั้นแหละเป็นโอกาสเป็นจังหวะของคนที่ศึกษาข้อมูลแล้วก็มีความเชื่อมั่นนะครับสิ่งสำคัญก็คือ ความเชื่อมั่นอันใดๆก็ตามถ้าเพื่อนๆทำแล้วไม่มีความเชื่อมั่นเนี่ย มันก็จะไม่ประสบความสำเร็จ เพราะว่าเพื่อนๆก็จะแพนิคกลัว สมมุติซื้อมา ราคาสองล้านแปดลงไปสองล้านเจ็ดตกใจขายก็ขาดทุนไปร้อยหนึ่งสมมติเพื่อนๆลงทุนแค่สองพันแปดพอสอง ราคาลงมาสองล้านเจ็ดขายไปสองพันเจ็ด ขาดทุนไปร้อยหนึ่ง แต่ถ้าเพื่อนๆอดทนได้แล้วก็รู้จักค่อยๆเติมเงินนะครับหรือที่เขาเรียกว่า ดี ซี เอ ก็คือเติมไปเดือนละนิดเดือนละหน่อย นะครับยิ่งลงเพื่อนๆก็ยิ่งดีใจเฮ้ยได้ของถูกว่ะเดี๋ยวพอมันนิวไฮฟื้บขึ้นไปนะกำไรตั้งกี่เท่าใช่ไหมครับ มันจะต้องคิดเรื่องตรงนี้ด้วย เราจึงไม่ควรเอาเงินทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่มีไปใส่ไว้ในคริปโตหรือ bitcoin เพราะว่าตอนที่มันขึ้นมันลงเนี่ยเราไม่สามารถ manage ได้ แต่ถ้าเราใส่ไปในจังหวะที่มันขึ้นตรงนี้ถือว่าเพื่อนๆโชคดีมากแต่ก็อย่าประมาทนะครับ การที่ประมาทสมมุติเราเห็นกำไรแล้วสามล้านห้า แต่เราคิดว่าเดี๋ยวมันจะไปห้าล้าน แล้วเราไม่ขาย นะครับ ในวงการนี้เขาก็มีเรื่องของขายเพื่อ ทำกำไรนะครับกำขี้ดีกว่ากำตดนะครับเพราะฉะนั้น สิ่งสำคัญ ในการ ทำ กำไรนะครับหรือการใช้ความรู้ทางด้านเทคโนโลยีทางด้านการเงินในยุคสมัยใหม่เนี่ย มันเกี่ยวข้องกับพื้นฐานทางจิตใจด้วยถ้าเพื่อนๆยัง ไม่กล้าพอก็เริ่มจาก หุ้นก่อนเลยนะครับหุ้น เอาหุ้นของที่ดร.นิเวศแนะนำคุณดิวแนะนำหรือพี่มี่เซียนตลาดต่างๆที่มีเงินเป็นพันๆล้านในตลาดหุ้นเนี่ยเขาแนะนำเลือกตัวดีดีมาสัก สองสาม ตัวนะครับเป็นหุ้นปันผลอย่างเงี้ยก่อนเลยก็ได้นะครับ แต่ว่า ตลาดหุ้นก็น่ากลัวเพราะว่ามีล่มสลายไปหลายตัวแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นหุ้นมอหุ้น สตาร์คนะครับ มีหลายตัวเลยที่ล่มสลาย เจ เค เอ็น ต่างๆนะครับ ตรงนี้ก็จะต้อง ค่อยๆเรียนรู้ไปมันเป็นเรื่องของ ประสบการณ์ ความคิดนะครับแล้วก็เรื่องของ จิตใจนะครับถ้าใจเรานิ่ง มันเป็นเรื่องสนุกมากๆเลยในเรื่องของเทคโนโลยี เราอย่าไปมองว่ามันเป็นการพนันนะครับถ้าเรามองว่ามันเป็นการพนัน เราขาดสติขึ้นมาเนี่ย เราก็ พังได้เลยนะครับเพราะฉะนั้น เราต้อง มีปัญญานะครับความฉลาด รอบรู้รอบด้าน ทุกสิ่งทุกอย่างมีประสบการณ์นะครับ ต้องเคยลงทุนตรงนั้นตรงนี้ไม่จำเป็นว่าต้องลงเยอะนะครับพันสองพันก็ทำให้เราได้ความรู้ทำให้เราได้ เข้าใจนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆต้องการได้รับความรู้เหล่านี้นะครับก็ติดตาม รายการบินไปกับอาจารย์วศิน ได้เลยนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนหน้าจะเป็น เรื่องอะไรนะครับก็กลับมาติดตามกันใหม่นะครับทุกวันเสาร์นะครับเวลาทุ่มครึ่งกับรายการบินไปกับอาจารย์วศินแล้วเราจะรวยไปด้วยกันนะครับ